สวัสดีครับ อยู่กับผมกบ Finish Car นะครับ วันนี้เราจะรีวิว Honda Civic 1.8 EL นะครับ ตัวนี้เป็นปี 2010 นะครับ เป็นรุ่นชุดแต่งพิเศษ MODULO นะครับ มีชุดแต่งให้รอบคันนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Finish Car ของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเวลาเรามีรถใหม่ๆเข้ามารีวิวนะครับ แล้วฝากกดถูกใจเพจ Finish Car ด้วยนะครับ จะได้ทราบรายละเอียดโพสต์ขายนะครับ โอเคนะครับ เราขอเปิดราคาที่ 169,000 บาทนะครับสำหรับค่าตัว Honda Civic 1.8 EL ปี 2010 คันนี้นะครับ ก่อนอื่นเรามาชมสภาพสีรอบคันนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้นะครับได้จัดทรงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ล้อ C8 นะครับ แม็กขอบ 17 นะครับ ได้ปรับโหลดให้เข้าซุ้มนะครับ พอดีกับตัวรถนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์ของ MODULO นะครับ แล้วก็ชุดแต่งของ MODULO นะครับ สภาพสีโดยรวมต้องบอกว่าตีไปประมาณ 85% นะครับ ด้านท้ายมีเซ็นเซอร์ 2 จุดนะครับ ตัวไฟท้ายเป็นแบบ 8 เหลี่ยมนะครับ นี่นะครับ ไม่ได้ change แล้วนะครับ ดูนะครับ fitment นะครับ ล้อจะพอดีกับซุ้มเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ มีตัวคิ้วกันสาดนะครับ ให้เลยนะครับ กระจกมองข้างเป็นแบบปรับแสงด้วยนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างพร้อมพับเก็บอัตโนมัติ ต้องบอกว่าสภาพสีโดยรวมถือว่าสวยนะครับ ก็มีริ้วรอยบ้างนะครับ แล้วก็ ฝากระโปรงหน้าอาจจะมีพวกรอยสะเก็ดหินนิดหน่อยนะครับ รุ่นตัวท็อปด้านหน้านะครับ ก็จะมีตัวไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็โคมไฟหน้าเป็นแบบสีดำนะครับ กระจกไฟเลี้ยวมองข้างนะครับเป็นแบบตัดแสงแล้วก็มีไฟเลี้ยวพับเก็บอัตโนมัติ เดี๋ยวมาลองดูภายในนะครับคันนี้นะครับ ต้องบอกว่าเจ้าของเขานะครับ เข้ามาดูเขาจะเปลี่ยนเป็นปุ่ม push start แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทดูเลขไมล์กันเลยนะครับ ณ ขณะที่รีวิวนะครับ จะอยู่ที่ 139,081 กิโลนะครับ เดี๋ยวเราเปิดแอร์เลยนะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ มีตัวช่องดิจิตอลนะครับ บอกอุณหภูมิแล้วก็ มีไล่ฝ้า AC นะครับ ตัว วิทยุนะครับเป็นแบบ built-in นะครับ ก็คือจะเป็นหน้าจอ ตรงนี้นะครับ เขาจะแสดงผลตัวนาฬิกา แล้วก็บอกตัวพวกคลื่นนะครับ คลื่นวิทยุนะครับ แล้วก็ใส่แผ่น CD นะครับ AM FM นะครับ ตัวนี้จะเป็นระดับพัดลมนะครับ แล้วก็ปรับอุณหภูมินะครับ ปรับออโต้ได้นะครับ ตัวระบบปรับอากาศนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวหน้าปัดเรือนไมล์เขาก็จะเป็นแบบวัดรอบนะครับ ตัวนี้แล้วก็มีบอกตำแหน่งเกียร์ แล้วก็มีช่องดิจิตอลตรงนี้บอกเลขไมล์นะครับ trip A trip B นะครับนะครับ เกจวัดความเร็วนะครับ ก็จะอยู่บนคอนโซลอีกทีอีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็นเหมือนคอนโซล2ชั้นนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีบอกเกจวัดความร้อนนะครับ เกจถังน้ำมันนะครับ แล้วก็เกจความเร็ว นะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ มีควบคุมเครื่องเสียงกับ Cruise Control นะครับ ในรุ่นตัวท็อปนะครับ ตัวพวงมาลัยตัวนี้หนังก็จะมีลอกตามอายุมันด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นรถปี 2010 แล้ว แต่เจ้าของเขาก็มีตัว หุ้มมาให้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกรีเซ็ตไฟ นะครับ ปรับไฟให้มีความสว่างที่หน้าจอได้นะครับ แล้วก็รีเซ็ต พวก trip A trip B นะครับ มีอุณหภูมิภายนอก มีบอก น้ำมันในถังนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองตัวนี้อยู่ประมาณ 11.9 กิโลก็ประมาณ 12 กิโลลิตรนะครับ รีเซ็ต trip A trip B นะครับ ตัวนี้มีกล้องบันทึกหน้ารถแถมให้ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูม่านบังแดดกันนะครับ ม่านบังแดดก็จะมีกระจกด้านคนขับนะครับ แล้วก็ด้านผู้นั่งโดยสารตอนหน้าก็มีกระจกให้นะครับ ตัวนี้แผง หลังคานะครับกำมะหยี่ค่อนข้างใหม่สะอาดนะครับ พวกคอนโซลค่อนข้างใหม่สะอาดนะครับ ตัวหัวเกียร์นะครับ ก็การดึงเบรกมือ เบาะก็เป็นเบาะแบบเบาะหนังนะครับนี่นะครับ ก็จะมีตรงตำหนิตรงนี้ครับที่พักแขนมันจะ หนังมันจะย่นนิดนึงเดี๋ยวผมจะเก็บงานให้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นสไลด์ที่เก็บแก้วน้ำได้นะครับ แล้วก็มีสไลด์ ที่เก็บเหรียญพวกอะไรต่างๆ ดูเก๊นะครับ เก๊ก็จะ มีตัวสมุดคู่มือกับ book warranty นะครับ นี่นะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ยังมี พวกคู่มือต่างๆ การใช้รถนะครับ แล้วก็ book warranty นะครับ แล้วก็ระบบถุงลมนะครับก็มีครบให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเบาะแถว2กันนะครับ เบาะแถว2ต้องบอกว่า กว้างนะครับ แล้วก็เบาะน่าจะนั่งนุ่มสบายมากนะครับผมลองเข้าไปนั่งดูนะครับ นี่นะครับเบาะแถว2นะครับ ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ มี ที่พักแขนแล้วก็มีที่ใส่แก้วน้ำให้2ตำแหน่งนะครับ ด้านหลังนะครับเขาจะเป็นแบบพลาสติกนะครับหุ้ม ด้านหลัง ดีไซน์หัวหมอนนะครับ ด้านหน้าเขาจะมีช่องลอดเข้าไปให้สองข้างเลยนะครับ แผงประตูก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างใหม่นะครับ ด้านหลัง ชอบฝ้าหลังคามากนะครับเนี่ยตัวเนี้ย ผ้ากำมะหยี่สวยเลยนะครับ ไม่มีรอยเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ นี่นะครับ ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ กว้างมากนะครับ มี liner ให้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัว ล้อยางอะไหล่นะครับ มีตัวชุดแม่แรงถอดล้ออยู่ด้านบนนะครับ แต่ล้อยางอะไหล่ก็เดิมๆจากโรงงานนะครับ สภาพก็ อาจจะเก่านิดนึงนะครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะครับ นี่นะครับห้องเครื่องนะครับ สภาพก็ ถือว่าพอใช้ได้เนาะรถปี 2010 นะครับ ห้องเครื่องยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีไม่โทรมนะครับ นี่ครับตัวเครื่อง ยังสดอยู่เลยนะครับ เครื่องน็อตก็ยังไม่เคยแกะนะครับ เครื่องยังไม่หลวมนะครับ วิ่งค่อนข้างดีมากนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะครับ อัตราสิ้นเปลืองก็อยู่ประมาณ 12 กิโลลิตรนะครับ แต่ว่า อัตราเร่งเนี่ยขับแล้วสนุกเลยนะครับ วิ่งทางไกลนี่ใช้ได้เลยคันนี้ โอเคนะครับ เราก็รีวิวมาเรียบร้อยแล้วนะครับ Honda Civic 1.8 EL รุ่นท็อปปี 2010 นะครับ คันนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ ชุดแต่ง MODULO รอบคันนะครับ เราเปิดราคาอีกทีนะครับ อยู่ที่ 169,000 นะครับ เพื่อนๆ คนไหนสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0846785231 นะครับ ผมกบ Finish Car ยินดีต้อนรับทุกสายครับ โอเค ไปแล้วนะครับ Finish Car รถสวยจบที่เรานะครับ